หาพระหลวงพ่อปานหาความเป็นดินเผา100 ปีให้เจอนะครับถ้าไม่มีพิมพ์ตำหนิเลิกส่องไปได้เลยพระเครื่องของหลวงพ่อปานเนื้อดินเผาเราต้องหาความเป็นดินเผาที่ผ่านอายุมา100 กว่าปีให้เจอก่อนตั้งโจทย์แบบนี้น่าจะแยกเก๊แท้ได้ง่ายและมีหลักการสากลจริงๆกว่าเยอะดีกว่ามานั่งจำองค์พระจำท่าทางของสัตว์หรือจำเส้นยันทั้งหมดก็แค่เขาเอาพระตัวเองมาให้เราจำเลิกท่องเลิกเทียบจุดรับจุดตายจุดจ่ายเงินที่ให้คนท่องจำกันแม่นๆพระโบราณพระทำมือไม่มีหรอกนะครับท่องจำไปอีกกี่ปีก็แยกเก๊แท้ไม่เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4 มีนาครับว่ากันว่าพระพิมพ์สัตว์แต่ละพิมพ์ของหลวงพ่อปานท่านได้เขียนหัวใจของสัตว์แต่ละประเภทที่ท่านได้รับจากในนิมิตลบเป็นผงวิเศษท่านได้เข้าสมาบัติอธิษฐานจิตปลุกเสก7 วัน 7 คืนผสมผงยันเกราะเพชรส่วนผงยาด้านในว่ากันว่าเป็นผงวิเศษ5ประการก็คือผงอิทธิเจปัทมังมหาราชตรีนิสิงเหและผงพุทธคุณเหมือนสูตรลบผงของหลวงปู่โตครับก่อนจะแจกจ่ายพระเครื่องให้ยังมีพิธีบวงสรวงใหญ่อาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อัญเชิญเทพพรหมเทวดามาร่วมปลุกเสกพระเครื่องของท่านสุดครับพระหลวงพ่อปานเปิดเซฟเช็คพระกันสักหน่อยดินเผาเก่า100 ปีหรือ 40,000 กว่าวันจะมีธรรมชาติให้ดูให้ตรวจสอบได้พระเครื่องชั้นยอดของหลวงพ่อปานถ้าใช้แค่หูดูพระหรือใช้แค่ความเชื่ออาจจะไม่รอดเก๊มีตั้งแต่หลักร้อยยันเลี่ยมทองฝังเพชรหลักล้าน ถ้าว่ากันตามหลักสากลโลกจริงๆนะครับเพื่อนๆคิดว่าอะไรที่เราควรจะเห็นหรือสิ่งที่องค์พระต้องมีต้องเป็นในพระเนื้อดินเผาอายุ100 ถึง 120 ปีครับคนรุ่นก่อนเขาจะใช้พิมพ์ที่ไม่เคยเห็นแม่พิมพ์เป็นตัวกำหนดการแยกเก๊แท้ด้วยพิมพ์ท่องจำพระคนอื่นไปอีกนานแค่ไหนไม่มีวันดูพระเป็นนะครับยิ่งนับวันการสร้างพระปลอมก็จะยิ่งพัฒนาไปจนถึงจุดที่แยกความแตกต่างในจุดเล็กๆไม่ได้อีกต่อไปจริงๆแล้วเราอาจจะเลยจุดเหมือนเป๊ะที่พระเก๊ครบคมชัดกว่าพระแท้มานานแล้วก็เป็นไปได้นะครับยิ่งเป็นพระเครื่องมากประสบการณ์จากสุดยอดเกจิอาจารย์อย่างพระเครื่องของหลวงพ่อปานแล้วด้วยถ้าดูเป็นดินเผา100 ปีไม่ได้ก็เก๊ทั้งพระเครื่องหรืออาจจะเก๊จนถึงตำราถูกไหมครับ พระเครื่องเดี๋ยวนี้เขารับรองกันง่ายครับ บัตรใบออกง่ายมาก มีหลายมาตรฐานหลายเทคนิคให้เลือก4มีนาไม่เคยไปเองครับ มีแต่เพื่อนๆมาเล่าให้ฟัง บางบัตรก็ดูดีมากๆ แต่บางบัตรก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะเหมือนจะใช้รับรองได้แค่ในพื้นที่ร้านตัวเองเท่านั้นจริงๆ บางคนก็ได้ความสุขความสบายใจกลับไปบอกคนที่บ้าน บางคนเสียเงินออกบัตรมาจนถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่เข้าใจเลยครับว่าพระของตัวเองแท้ยังไง เอาเป็นว่าอย่างน้อยเพื่อนๆเข้าใจพื้นฐานพระในมือตัวเองสักนิดเผื่อไว้ด้วยดีกว่าครับ เมื่อรู้ว่าอะไรต้องเกิดขึ้นในพระแต่ละเนื้อ แต่ละการสร้าง แต่ละธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นตามอายุ รับรองครับ เมื่อรู้ว่าต้องส่องหาอะไร ก็จะส่องพระได้สนุกขึ้นไปด้วยครับ พระแท้การสร้างต้องถูก ธรรมชาติและการเปลี่ยนสภาพก็ต้องเป็นไปตามอายุ พระแท้จะไม่หนีไปจาก2ข้อนี้ ที่เหลือก็ประเมินสภาพพระแต่ละองค์จากการอยู่การเก็บและการใช้ ว่ากันด้วยเรื่องของการสร้างพระเนื้อดินหลวงพ่อปานส่วนผสมหลักในพระแต่ละองค์ก็จะมีดินจากธรรมชาติแน่นอนครับ ผสมมวลสารตามสูตรของท่าน ไม่ว่าจะเป็นดินในพื้นที่ดินจากสถานที่สำคัญหรือดินขุยปูมาผสมก็ตามครับ ส่วนเรื่องผงยาและปูนอุด ไม่ว่าจะอุดบนอุดล่างหรือว่าไม่อุด คลิปนี้ขอยกไปก่อนไม่ลงรายละเอียดนะครับ พระแท้จะต้องเป็นดินเผาที่ผ่านความร้อนสุมแกลบสุมไฟผ่านอายุมา100 กว่าปี ส่วนพระปลอมเป็นไปได้ทั้งการนำดินมาเผา หรือใช้วัสดุอื่นมาแต่งผิวเอาครับ ถ้าดินเผาใหม่เราก็จะประเมินจากอายุ ส่วนพวกวัสดุแต่งผิว เราจะประเมินและดูจากการเปลี่ยนสภาพครับ ส่วนการประเมินอายุพื้นฐานดินเผาเก่าเราจะประเมินการผ่านอายุจากการเกิดชั้นผิวสะสมตัว แห้งนวลเหี่ยวฟู ช้ำ ด้าน และต้องหลากหลายครับ ธรรมชาติเหล่านี้เกิดจากการออกซิเดชันจากความชื้น ตกผลึกและสะสมตัวเป็นชั้นผิวอยู่บนเนื้อ สำหรับพระหลวงพ่อปานเราก็ต้องว่ากันที่ 4 ถึง 50,000 วันครับ คิดตามพื้นฐานเลยผิวต้องมี และเมื่อมีก็จะไม่เรียบตึงมันเงาหรือดูแบนไม่มีมิติถูกไหมครับเพื่อนๆ เวลาที่เช็คธรรมชาติการสะสมตัวสำคัญมากๆครับ แต่ก็นะครับลองไล่ๆดูรูปใน Google ไปเรื่อยๆ เห็นสายใหญ่เขาจัดดินเผา100 ปี ตึงๆ แบนๆ ผิวเงาแวบ มีบัตรด้วยครับ พิมพ์อะไรไม่บอก ลองฝึกสายตากันดูได้ ระวังความตึงเงาจะสะท้อนเข้าตานิดหนึ่งนะครับ เอาจริงๆนะครับ ดินเผาเก่าเรามีให้ดูให้ศึกษาเยอะ บางบ้านก็มีวัดหรือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครก็ดี พระดินเผาหลวงพ่อปานอายุประมาณ100 กว่าปีครับ หาวัสดุดินเผาเทียบเคียงเป็น reference ไม่ยาก ถึงแม้ว่าส่วนผสมหรือวรรณะของพระแต่ละองค์อาจจะแตกต่างกันออกไปได้ แต่การเปลี่ยนสภาพของดินจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเข้าใจเรื่องดินเผาผ่านอายุ เพื่อนๆก็น่าจะพอแยกเก๊แท้ และคัดพระเครื่องชั้นยอดของหลวงพ่อปาน รวมถึงพระกรุเนื้อดินย้อนกลับไปได้ไม่ยากครับ สำหรับมวลสารหลักๆที่พบในพระองค์นี้ก็จะเป็นแร่ในกลุ่มซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้วครับ ซึ่งตามตำรับเรามักจะพบในเครื่องปั้นและพระเนื้อดินเผาเก่า พบมวลสารแร่เงาๆลักษณะเป็นแผ่นๆสีคล้ายๆทองแดง พบแร่สีแดงอมส้มคล้ายๆสีอิฐหรือว่าศิลาแลงสำหรับมวลสารแล้วนะครับเราจะกำหนดให้เห็นได้ตายตัวทั้งหมดในทุกพิมพ์ทุกองค์ทุกครั้งหรือทุกวาระไม่ได้ดังนั้นเราจะไม่นับสีไม่นับเม็ดแต่จะดูที่การอยู่เหี่ยวช้ำกร่อนมนไม่สดตึงและดูลักษณะของการผ่านแรงไฟมาหาธรรมชาติที่สะสมตัวในหลุมยุบพิจารณาก้นหลุมที่มวลสารหลุดล่อนใดๆก็ตามนะครับเพื่อนๆหาความร้อยปีของดินเผาให้ผ่านก่อนมวลสารก็จะมีธรรมชาติสอดคล้องไปตามกันและส่วนตัว4มีนามองว่าการสร้างพระของหลวงพ่อปานคล้ายพระขุนแผนบ้านกร่างมากๆทีเดียวครับ ส่วนเรื่องปูนอุดรูผงพุทธคุณส่วนผสมหลักจะเป็นปูนซีเมนต์แต่จริงๆแล้วจะมีกี่สูตรกี่ส่วนผสมก็ไม่ได้มีข้อมูลระบุไว้แน่ชัดแต่ที่แน่ๆนะครับปูนอุดอยู่บนองค์พระมาเกิน100 ปีแล้วแน่ๆอย่างน้อยดูให้ไม่ใหม่สดเรียบตึงมันเงาสีดูไม่ขาวเกินไปครับส่วนคราบแผ่นสีขาวๆแปลกๆที่อยู่ด้านหลังขององค์พระหลายคนคงเห็นจากในรูป4มีนาไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับ จากข้อมูลที่ได้หาและได้รับมาในช่วงหลายปีนี้พิมพ์พระของสัตว์แต่ละพิมพ์มีหลายแม่พิมพ์นะครับต่างทั้งรูปทรงขององค์พระลักษณะของสัตว์เช่นไก่ก็มีหางหลายแบบครุฑก็มีหลายทรงหนุมานเองก็มีหลายลักษณะรวมถึงยันและฐานขององค์พระก็มีหลายแบบครับนอกจากไก่นกครุฑหนุมานปลาหรือเม่นแล้วยังไม่รวมพิมพ์หมูอีกนะครับการอุดผงมีทั้งอุดบนอุดล่างขนาดก็หลากหลายส่วนตัวที่พบยุคหลังๆมาจะใหญ่และหนาเนื้อละเอียดขึ้นครับส่วนโซนเนื้อนี่ยิ่งหลากหลายเลยนะครับดินเป็นฐานส่วนผสมแตกต่างกันไปเนื้อผงก็มีพบแต่ไม่มากสีดินเผาดำขาวหรือออกสีชมพูก็เคยได้รับข้อมูลมาจากบ้านเก่าครับ หลากหลายมากๆทั้งเนื้อและพิมพ์ดังนั้นสำหรับพระหลวงพ่อปานสิ่งที่จะใช้ยืนยันความแท้ได้มีเพียงความร้อยปีของดินเผาที่ผ่านอายุเท่านั้นเปิดเซฟเช็คพระกันหน่อยหรือแวะมาเช็คพระที่คลินิกพระเครื่องวันพุธก็ได้ครับเพราะทุกครั้งที่4มีนาไปงานแล้วเจอผู้หลักผู้ใหญ่เลี่ยมทองพระหลวงพ่อปานห้อยคอกันหลายท่านครับเห็นแล้วไม่กล้าทักถามมาไม่กล้าตอบสุดยอดพระเครื่องของหลวงพ่อปานมีทำเก๊ออกมามากมายมหาศาลเก๊ยันตำรา บัตรและราคาไม่สามารถใช้ยืนยันความแท้ได้เลยครับ นิยมหรือไม่นิยมไม่ใช่เรื่องหลัก จะหาห้อยคอหาแท้ไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องปวดหัวทีหลังครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากแบ่งปันความรู้ดีๆ เป็นธรรมทานสร้างสังคมพระเครื่องน่ารักน่ารักของพวกเรากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด ขอบคุณที่แวะมาหากันที่คลินิก มาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กันขอบคุณมากๆ แล้วก็พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพงนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ